เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรอบแว่นฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ นะครับ หลังคาตัวนี้นะครับ อันนี้ซื้อมา สองศูนย์นี่ ก็อารมณ์จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดประกอบแล้วก็ใส่นะฮะ พอดีตัวเก่ามันนานแล้วมันอาจจะกรอบแตก นะ แตก แตกแล้วเวลาวิ่งมันสั่น มันดัง นะครับก็เลยต้องเปลี่ยน อันนี้ดูนะตอนที่เราเปลี่ยนโอเคไฟปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน โอเค เขาบอกว่าตัวนี้มันต้องงัดนะครับ ตัวนี้มันต้องงัดไฟก่อน นะครับซึ่งพอกรอบมันแตกมันอาจจะงัดง่ายหน่อยแต่จริงๆมันต้องใช้ประแจ ที่เป็นพลาสติกคล้ายๆไอ้ตัวลิ่มอะนะครับงัด อันนี้มันงัดง่ายเพราะมันแตกหมดแล้ว โอ้โห นี่แสดงว่า มันเปื่อยมากๆแล้วนะครับนี่โอ้โหมัน หักหมดเลยนะครับถึงว่าดังนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเอา แจ็คออกนะครับ ขณะตัวนี้เนี่ยหลุดมาแล้ว จริงๆตัวนี้มันดันอยู่นี่นะครับ กรอบหมดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเรามาถอดแจ็คออก นะแจ็คก็จะมีสองฝั่งโอ้เห็นไหม อุปกรณ์เปื่อยหมดละ แจ็คฝั่งนี้ถอดหนึ่งฝั่งนะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้นะครับไฟตรง ละเอ้ยลำโพงพูดผิดนะครับ ตัวนี้แบบกรอบมาก โอ้โห นะ โอเคถอดออกมาแล้ว กรอบมากครับเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออก ตัวนี้เห็นไหมครับขาเนี่ยมันกรอบมันหักหมดแล้วจริงๆมันมีน็อตอีกสองตัวนะเนี่ยเห็นไหม น็อตที่มันยึดเนี่ย เนี่ยสองฝั่งเนี่ย มันต้องถอดน็อตนี่ด้วยแต่ด้วยโอ้โหมันสภาพมันกรอบมากตัวนี้นะครับ ตัวเก่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดน็อตสองตัวนี้ออกด้วย เดี๋ยวหาเบอร์น็อตก่อน อ่ะโอเคตัวนี้ นี่ ต้องถอดน็อตนี่ก่อน เนี่ยแต่มันด้วยอารมณ์แบบโอ้โหตัวเก่านี่กรอบมากนะครับ เก็บน็อตไว้ให้ดีนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราต้องใส่กลับ อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัว ที หก นะครับอ่าโอเค ตอนนี้เราก็ได้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูโอเค ตัวนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้อันเดิมมันหลุดเพราะว่าจริงๆมันต้องติดกาวไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอากาวสองหน้าที่มีติดไว้นะครับ เดี๋ยวหากาวสองหน้าแป๊บนึงก่อน โอเคเราได้กาวสองหน้ามาแล้ว ติดเพราะว่ามัน เวลาเราเปิดนะครับ กรอบแว่นเนี่ยมันจะได้ไม่ไป มีช่องว่างเพราะว่าเผื่อเวลามือเราดันหรืออะไรเงี้ยถ้ามีช่องว่างมันก็หักง่าย ตัวนี้มันจะไปดันหลังคาโครงเหล็กตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค ที่ผมแปะกาวสองหน้าเพราะเราไม่มีกาวตัวนี้นะครับ ติดกาวสองหน้าประมาณนี้ แล้วก็ลอก เอากาวสองหน้าออกแล้วก็นี่แปะเลย นะครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน ครับโอเค เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่เบ้าไฟเนี่ย ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้ก่อนก็คือสอดเข้าไปนะครับ อ่าโอเคลืมบอกไปตัวนี้นะครับ ต้องสอดจากข้างหลังก่อนเพราะเงี้ยงมันจะอยู่ข้างหลังนะครับเงี้ยงตัวนี้มันอยู่ข้างหลัง ต้องสอดจากฝั่งข้างหลังนี่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปสอด อ่าข้างหน้าพอสอดข้างหน้าเสร็จเราก็จะ ขัน น็อตยึดนะครับ โอเค ตัวนี้ก็สอดจากข้างหลังอย่างที่บอกนะครับโอเค ก็ดูให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีเหล็กอยู่ มันจะมีเหล็กกรอบของมันอยู่อ่า ดันให้มันล็อกไป อ่า อ่า มันจะล็อกนั่งอย่างนี้แหละครับ ส่วนตัวเหล็กเนี่ยก็ เราก็ดันให้เข้าเขี้ยวมัน นะครับ อ่า โอเค อ่า โอเค เทส นะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรายึดน็อตนะครับ ใส่น็อตกลับเข้าไป ขอโทษทีนะครับ มองไม่เห็น ขันน็อตให้แน่นนะครับ พอตึงมือ นะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ขันน็อตเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะครับ เวลารถโยกรถนี่มันจะคลอน แล้วเดี๋ยวมันจะ ไม่สนิทกับแผง หลังคานะครับ โอเค แต่ประแจนี่ต้องเป็นประแจอย่างนี้นะ เห็นไหม ประแจดอก อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ นี่ดอกมันเนี่ย ประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนเบอร์เดี๋ยวดูให้ โอเค มันมีเบอร์บอกอยู่ มันจะเขียนว่า ที ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ที ยี่สิบ เบอร์ของประแจ โอเค ทีนี้ขั้นตอนตัวกรอบแว่นเรียบร้อยแล้ว โอเค แน่นหนาแข็งแรงนะครับ เรามาประกอบอ่ะ ทีนี้ตอนประกอบไฟเราต้องดูนะ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะมีเงี่ยง เกี่ยวอยู่ข้างหลัง นะครับ แล้วก็มีเหมือนสปริงล็อกอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องเกี่ยวข้างหลังนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ล็อกผลักเข้าไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นนะครับเราต้องใส่อุปกรณ์ไฟให้เรียบร้อยนะครับ ลืมใส่ลำโพงไปแล้ว เมื่อกี้เอ้ย แต่ไม่เป็นไร ลำโพงมันใส่ง่าย อ่า ร้อย เพราะมันเป็นล็อกอย่างเดียวนะครับ โอเคทีนี้เงี่ยงตัวนี้มันมีสองฝั่ง จำได้ไหมเมื่อกี้ แต่ยังไงเนี่ยเบ้ามันจะเป็นตัวกำหนดอยู่ว่าจะเสียบเข้าฝั่งไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีรู ตัวนี้อยู่ นะครับเพราะตัวนี้ฝั่งนี้สองสองแกนนะครับ เสียบเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งหนึ่งแกนนะครับ อ่า โอเคเสียบเข้าไปแบบนี้อ่ะแล้วก่อนใส่เราก็เทสก่อนก็ได้นะครับอ่าโอเค นะอ่าไฟสองข้างติด ไฟตรงกลางติดนะครับอ่าไฟประตูติดนะครับอ่า ทุกอย่างติดครบเหมือนเดิมนะครับ อ่าแต่นี่ต้องดูข้างหลังนะครับอย่างที่บอกให้ใส่ข้างหลังเกี่ยวก่อน นะครับ เกี่ยวจากข้างหลัง ผลักอ่าผลักข้างหลังให้เกี่ยวแบบนี้ก่อน นะครับ พอเกี่ยวข้างหลังเสร็จนะครับมันเกี่ยวกันละเราก็ผลักข้างหน้า เก๊กเข้าไปเห็นไหม อ่าเรียบร้อยแน่นนะครับแข็งแรง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู นะครับ โอเคไฟทุกอย่างติด ดีครบนะครับ อ่ามาดูทีละอัน อ่าไฟประตูนะครับติดไฟเปิดตลอดติดนะครับโอเค ทุกอย่างติดครบนะครับตอนนี้โอเค เรียบร้อยนะครับ Ford Ranger นะครับ ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้เป็น ที หก นะครับ อ่าเห็นเขาบอกว่าใช้กับได้กับตัว Mazda ด้วยนะครับ BT ห้าสิบ นะครับลองไปดูนะครับ เสร็จเรียบร้อย สวยงาม